สวัสดีครับแฟนมวย วันนี้ก็จะมาพูดถึงนาบิล อานาน เจ้าของความสูง 192 เซนติเมตร น้องใหม่ฟอร์มแรง ที่เพิ่งปล่อยเวทขึ้นมาชกในรุ่นแบนตัมเวท ก็เอาชนะน็อกกุหลาบดำลงมาได้นะฮะทำเอาสะเทือนกันทั้งรุ่น เพราะตัวตึงๆในรุ่นนี้เนี่ยไม่มีใครสูงเกิน 180 เซนติเมตรนะฮะรูปร่างส่วนสูงของนาบิลก็ไม่มีเสียเปรียบใครเลย ได้เปรียบชาวบ้านเขาอยู่แล้วนะฮะแต่ไอฟอร์มหลังสุดของนาบิลเนี่ยสี่ไฟต์หลังสุดก็มีแพ้แค่ซุปเปอร์เล็กแค่คนเดียวเท่านั้นนะฮะที่เหลือไอ้นาบิลก็เก็บเรียบมาแล้วยังเคยเอาชนะนักรบแฟร์เท็กซ์เอาชนะเมืองไทยพีเคแสนชัย เอาชนะน็อกไอ้กุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะฮะ นาบิลกับด่านอันตรายที่เขาต้องเจอเพราะรุ่นแบนตัมเวทมีแต่ตัวตึงๆตัวโหดทั้งนั้นนะฮะก็จะมาไล่เลียงว่ามีใครกันบ้างนะฮะ ซึ่งในรุ่นนี้แชมป์โลกคนปัจจุบันก็คือโจธานแฮกเกอร์ตี้นะฮะเป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท แล้วก็มีซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าจะเป็นผู้ท้าชิงของโจธานแฮกเกอร์ตี้นะฮะแล้วก็นิโคคานิโลเป็นผู้รั้ง ranking อันดับ1น้องโอฮามา MuayThai ผู้รั้ง ranking อันดับ 2 ฟิลิปเป้โลโบผู้รั้ง ranking อันดับ 3 เสมาเพชรแฟร์เทคผู้รั้ง ranking อันดับ 4 แล้วก็เคียมรันนาบัตตีนะฮะที่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้าสู่วันใหญ่มาหมาดๆก็อยู่ใน list นี้ด้วยนะฮะ แล้วก็แลมโบ้เล็กชอจรบุญและ ไอเสือแบ็คทอพัน49นะฮะ และนักชกที่ยังไม่กล่าวถึงในรุ่นนี้ก็ยังมีอีกเพียบนะฮะโอ้โหแต่ไม่รู้ว่านาบิลจะได้เจอนักชกเหล่านั้นไหมหรือว่าจะมาเจอไอ้ที่ผม list ไว้เลยนะฮะมันก็อยู่ที่คนจัดนะฮะอยู่ที่บอสชาตรีว่าจะจัดให้นาบิลเจอกับใคร แต่ผมคิดว่านาบิลชนะกุหลาบดำได้เนี่ยคงขึ้นมาเจอกับพวกนี้ได้สบายนะฮะเพราะว่ารูปร่างส่วนสูงของนาบิลเนี่ยก็ไม่ได้เสียเปรียบใครอยู่แล้วนะฮะก็น้องก็บอกว่าไอ้แล้วแต่ผู้จัดแล้วแต่บอสชาตรีไอ้กล้าจัดเขาก็พร้อมเจออยู่แล้วนะฮะไม่มีกลัวใครอยู่แล้ว ถ้าถามว่านาบิลเก่งพอที่จะสู้กับกลุ่มนี้ได้หรือยังผมว่าอาจจะ สู้ได้แค่บางคนนะฮะอย่างเช่น เสือแบ็ค แลมโบ้เล็กอย่างนี้นะฮะเคมรันนาบติเสมาเพชรแฟร์เทคฟิลิเป้โลโบหรือแม้กระทั่งน้องโอมา MuayThai เนี่ยผมว่า ไอ้นาบิลสู้ได้หมดนะฮะในกลุ่มนี้ส่วนนิโคคาริโลเนี่ยบอกเลยว่าเป็นนักชกที่แข็งโป๊กนะฮะเป็น นักชกที่รูปร่าง ค่อนข้างจะตัวใหญ่เลยนะฮะแต่นิโคคาริโลเนี่ยสูง 179เซนติเมตรก็ยังดูเสียเปรียบนาบิลอยู่ดี แต่ว่านิโคเนี่ยเขาดูจะ สมส่วนกว่านะฮะดูจะแบบว่า เป็นนักชกที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเลย ถ้านาบิลไปสู้กับนิโคตอนนี้คงจะลำบากหน่อยนะฮะ นาบิลหลังเขาเซ็นสัญญาเข้าสู่วันใหญ่แล้ว เขาก็เจอได้หมดทุกคนนั่นแหละฮะ ก็อยู่ที่คนจัด อยู่ที่บอสชาตรี ในไฟต์ต่อไปจะจัดให้เขาเจอใคร ถ้าไปเจอพวกนิโค ซุปเปอร์เล็ก โจนาธานแฮ็กเกอร์ตี้เนี่ยคงหนักหน่อยนะฮะ เพราะว่าในกลุ่มพวกนี้เป็นนักชกที่มีคลาสเป็น A บวกไปแล้วนะฮะ หรือบอสชาตรีจะค่อยๆปั้น ค่อยๆสร้างกระดูกนาบิลไปเรื่อยๆ ให้เจอกับพวกเสือแบล็ค แรมโบ้เล็ก เคียมรันนาบาติ เสมาเพชร ฟิลิปเป้ โลโบ หรือแม้กระทั่งน้องโอ๋เนี่ย ผมมองว่านาบิลสู้ได้หมดนะฮะ แต่ก็อยู่ที่คนจัดแล้วว่าจะให้เขาเจอใครในไฟต์ต่อไปแค่นั้นเองนะฮะ มันก็ต้องรอดูว่าไอ้นักชกรายนี้เนี่ยในอนาคตจะเป็นอย่างไร เขาจะไปเป็นเบอร์ต้นๆของรุ่นแบนตัมเวทได้หรือไม่ ก็ต้องรอติดตามดูนะฮะ นักชกรายนี้จะไปถึงดวงดาวหรือเปล่า โอ้โห ส่วนแฟนมวยคิดอย่างไร คิดว่านาบิล อานานไฟต์ต่อไปเจอใครดี ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะฮะ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ผมขออภัยแฟนมวยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม